ซาชิมิ กินอะไรดีคะ บุริ อันนี้ซาชิมิรวม ดูปลา โอ้ ปลาอายุเหลืออยู่สองตัว มาค่ำไป กุ้ง ปลาไหล คิดอยากกินอยู่พอดีเลยปลาไหล กุ้งหวาน กุ้งหวานนี่แพ็คละหกร้อยสี่สิบหกเยน แพ็คหนึ่ง ซาชิมิม้า กับข้าวก็มีหลายอย่างค่ะ ไม่รู้จะกินอะไร ไม่รู้อยากกินอะไร แต่ที่รู้ๆคือได้กุ้งหวานมาแล้วค่ะ คิดอยากจะกินกุ้งหวานอยู่พอดีเลย เราจะไปทำยูเกะกุ้งกินกันค่ะ กุ้งดองซอสนะคะ กุ้งดองซอสญี่ปุ่นค่ะ อ่า หน้าข้าวนะคะ ป้าแป๋วคิดอยากจะกินอยู่พอดีไม่ได้กินนานแล้ว เดี๋ยวจะไปทำกิน งาค่ะงา อันนี้เป็นดาชิ ป้าแป๋วจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ อร่อยดาชินะคะ ผงปลา ป้าแป๋วอยากกินโฮเรนโซนะคะ ผักโขม คำใหญ่ใหญ่ กินหมดไหมเนี่ย เห็ดนาเมโกะนะคะ ไปทำซุปมิโซะอร่อย ป้าแป๋วชอบกิน มันจะออกเป็นลื่นๆลื่นๆเหมือนเห็ดละโงกบ้านเราอะ กวง ชอบกิน อันนี้ก็คือแผนกผักดอง นะคะ วันนี้ว่าเราจะจ่ายกับข้าวไปเท่าไหร่ อันนี้คือเห็ดเข็มทองดองนะคะ อร่อยมากเลยกินกับข้าวร้อนๆนะคะ เขาจะมีรสชาติแบบกลมกล่อมอร่อยป้าแป๋วชอบกินมากเลย ก็สองร้อยสามสิบหกเยนนะคะ กระปุกหนึ่ง ป้าแป๋วขอแนะนำเลยถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ลองซื้อไปชิมดูค่ะ อร่อย เห็ดเข็มทองดองนะคะ จ่ายเมื่อกี้นี้ห้าเซง ห้าเซงหกร้อยห้าสิบห้าเยนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมซื้อแค่นี้ก็ห้าพันเยนละ ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่เราไปจ่ายมาเมื่อกี้นี้ มีผักชีนะคะ ก็มีถั่วงอก อันนี้มีโซแมงนะคะ เส้นโซแมง แล้วก็เป็นกุ้งหวาน หมูบด ดาชินะคะ แล้วก็มีโซะ ข้าวเหนียวหนึ่งกิโล อุนางิแพ็คหนึ่ง งาบด โอ้น้ำไม่นี่หกใส่ แล้วก็ ทากวง ทากวงอันหนึ่ง เห็ดนาเมโกะ แล้วก็ชาเขียว โฮเลนโซ ผักโขมนะคะ แล้วก็ต้นหอม นี่ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยที่ป้าแป๋วซื้อมาเนี่ย ที่ไปจ่ายตลาดวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า เยนนะคะ นี่ นี่ค่ะ ป้าแป๋วขอบอกเลยนะคะว่าค่าครองชีพในญี่ปุ่นตอนนี้แบบสูงมาก ของอะไรก็แพง ของอะไรก็แพง โอ้ย น้ำไอ้นี่หกใส่ น้ำอุนางิ น้ำซอสอุนางิหกใส่ อะไรก็แพง นะคะ สำหรับค่าครองชีพในญี่ปุ่นตอนนี้ ป้าแป๋วขอบอกเลยนะคะว่าอะไรก็แพง ของแพง ภาษีก็แพงค่ะ โอเคค่ะ เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวเราจะมาทำเอบิโนะยูเกด้งนะคะ ก็กุ้งที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ ก่อนทำอาหารเราก็ใส่ผ้ากันเปื้อนนะคะป้าแป๋วเป็นคนที่ติดผ้ากันเปื้อนมาก เวลาเราทำอาหารนะคะ เราใส่ผ้ากันเปื้อนนี้มันจะดูดีดูสะอาดค่ะ คนญี่ปุ่นแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ย เห็นทุกคนใส่ผ้ากันเปื้อนกันแล้วค่ะ เราสวัสดีกันหรือยังคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กุ้งหวานที่เราซื้อมานะคะ กุ้งแดงหรือว่ากุ้งหวานญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกุ้งนะคะ ส่วนหัวนี่นะคะ เราจะเอาไว้ทำซุปมิโซะค่ะ วิธีแกะกุ้งหวานนะคะ ง่ายๆเนี่ยเราก็แกะจากที่ตรงเนี่ยตรงขาเขาตรงนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ จะแกะง่ายค่ะ นี่เห็นไหมคะ ง่ายไหม เราแกะจากตรงนี้มาค่ะ นี่ นี่เห็นไหมคะ ง่ายไหมจากนั้นนะคะเราก็เอาขี้กุ้งนี้นะคะออกค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ หัวกุ้งเราจะไปทำซุปมิโซะนะคะ กินง่ายหน่อยเราก็ตัด นี่ค่ะ นี่ กุ้งเรานะคะ ตัวมันจะยาวเกินไปเราจะกินไม่สะดวก ป้าแป๋วจะหั่นนะคะ นี่ ใครอยากจะกินชอบกินเป็นตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็เอาวางเรียงไปเลยค่ะน้ำซอสของเรานะคะ ก็มีน้ำมันงา กระเทียม โคชูจังนะคะ เขาจะออกรสชาติเผ็ดนิดนึง เผ็ดกระแล่ม โชยุ แล้วก็น้ำตาลค่ะ กุ้งขนาดนี้นะคะ ขนาดที่ป้าแป๋วให้เห็นอยู่นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงซอสกัน น้ำมันงา สักประมาณนี้ค่ะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนเกือบเต็ม ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ โชยุ นี่ค่ะ หนึ่งช้อนประมาณนี้ โคชูจังสักประมาณนี้ค่ะ เนี่ย น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชา กระเทียมขนาดนี้ค่ะ เราก็ฝนไปเลย เติมโชยุนิดนึงนะคะ นี่เราก็กะเอานะคะ ทำอาหาร ป้าแป๋วก็ใช้กะเอาค่ะ ถ้าเราทำกินเองเรียกญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าคัตเตเรียวหลีคือเราชอบอะไรเราก็ทำ เราชอบรสชาติไหนเราก็ทำ อืม อีกนิดนึงค่ะ งั้นเราก็เอากุ้งใส่ไปเลยค่ะ เราก็จะรับทิ้งไว้ทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีเพื่อที่จะให้ซอสเขาเข้าในเนื้อกุ้งหรือว่าใครไม่มีเวลานะคะ เราจะกินตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ หมักกุ้งไว้นะคะ เราก็มาทำซุปมิโซะหม้อนะคะ เราก็เปิดไฟค่ะ เราจะเอาหัวกุ้งนี้นะคะ ลงไปคั่วก่อน อันนี้สูตรป้าแป๋วนะคะ ลองทำดู โอ้หอม ใส่สาเกนะคะ คือเรียวดิชูนะคะ เป็นสาเกสำหรับทำอาหารค่ะ ใส่สักประมาณนิดนึง เนี่ยขนาดนี้ค่ะ โอ้โหหอม น้ำมันงาหอมสาเก เราก็เติมน้ำเลยค่ะ หอมค่ะ มันฟองๆนี่ก็คือมันของกุ้งนะคะ เราก็ตักออกนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ ใส่หอมลงไปเลย ใส่มิโซะไปเลยค่ะ มิโซะแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ หัวกุ้งซุปมิโซะของเรานะคะ ก็โอ้โห น่ากินไหม พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ชิมดูหน่อยค่ะ อืม โออิชิ ปิดแก๊สเลย นี่ค่ะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ เคล็ดลับนะคะ ความอร่อยก็คือไข่ดิบค่ะ แต่เราจะเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ อากาศแจ่มใสมากเลยค่ะ บ้านป้าแป๋วดู เราก็จะมาเด็ดใบโอบะมาใส่ไปใส่สีสันหน่อยนะคะ ใบโอบะป้าแป๋วกำลังงามเลยดู โอ้ กำลังงามเลย อยากกินอะไรเราก็ปลูกนะคะ ง่ายที่สุดเลย นี่ นี่ค่ะ อามาเอบิโนะยูเกดง เป็นไงคะหน้าตา ผักกวงที่เราซื้อมานะคะ กินกันเลยค่ะ เสร็จแล้ว อิตาดากิมา อืม โออิชิ หอมน้ำมันงา นะคะ แล้วก็จะมีความเผ็ดของโคชูจังนั้น ปิดปิดปริดปริดนะคะ โอ้โห มัน รสชาติคือมันได้ แล้วก็มันไข่แดง ปนเข้าไปเลยค่ะ อืม อืมกับใบโอบะ ทากวง อืม แป๋วอยู่คนเดียวก็กินอยู่ง่ายๆ อยากกินอะไรเราก็ทำกินค่ะ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าคัตเตเรียวรินะคะ คือเราอยากกินอะไรเราก็ทำกิน อืม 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 ลืมลืม อีกอย่างนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ งาค่ะ เอาออกมาเตรียมไว้แล้วก็ลืม ดูแก่แล้วก็ลืมหน้าลืมหลัง วันนี้อากาศแจ่มใสค่ะ อืม อืม ซุปมิโซะเราก็อร่อย อืม มาค่ะ มากินกับป้าแป๋ว เนื้อกุ้งหวานจะเด้ง เด้งหนึบหนึบเลย อืม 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 ว้าว อืม อืม หัวกุ้ง อืม มัน พรุ่งนี้นะคะวันที่ สิบสอง พฤศจิกา เป็นวันแม่แห่งชาติของคนญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะเอาดอกคาร์เนชั่นไปให้คุณแม่กันนะคะ บ้านเราเป็นดอกมะลิเนาะ วันนี้ป้าแป๋วก็เลยซื้อดอกคาร์เนชั่นไปให้ย่านะคะ ไปให้แม่ย่าของสาโนซังค่ะ แม่ย่าป่วยติดเตียงอยู่นะคะ ตอนนี้ป้าแป๋วเอาไปก็ไม่สามารถที่จะเอาไปให้บนบนที่ที่ที่นอนนะคะ ที่นอนติดเตียงอยู่ ป้าแป๋วก็ฝากสาโนซังไปให้คุณยายค่ะ
วันแม่ของญี่ปุ่นดอกคาร์เนชั่น สวยมากเลยเขาทำน่ารักน่ารัก เราก็ได้แล้ว เอาไปให้แม่ญี่ปุ่นเรา เนี่ย
แอบซ่อนนางไว้เอาไว้ข้างหลัง พรุ่งนี้นะคะวันโอกาซังโนฮีหรือว่าวันแม่ของญี่ปุ่นนะครับ ป้าแป๋วได้ซื้อดอกคาร์เนชั่นมาให้คุณยายค่ะ ซึ่งคุณยายไม่สบายนะคะ นอนติดเตียงอยู่ข้างในค่ะ ป้าแป๋วก็ไม่ได้เข้าไปรบกวนฝากซาโนซังไปค่ะ
ขอบคุณค่ะありがとう。
โอเคค่ะป้าแป๋วก็ทำให้ดูแล้วก็มาชิมให้ดู ถ้าใครอยากจะทำเหมือนป้าแป๋วอยากจะทำตามป้าแป๋วนี่ก็ลองทำดูนะคะ วันนี้ก็โอเคแค่นี้นะคะ <laughs> อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแป๋วค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ